อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ G A M M O N Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเจอกับอ่า Autumn Sale เหมือนกันนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูบนอ่า Epic Game Store นะครับ ที่อ่ารอบที่แล้วผมพาไปดู Steam ใช่ไหมเรามาดูคู่แข่งกันบ้างว่าอ่า Black Friday หรือ Autumn Sale ของ Epic Game Store เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อ่า ของ Epic เนี่ยมันเริ่มก่อน Steam หนึ่งวันคือมันเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หรือ ยี่สิบสามเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ แต่มันเริ่มก่อน Steam ประมาณวันสองวันนะฮะ แล้วก็จบก่อนจบก่อน Steam หนึ่งวันเช่นกัน นั่นก็คือมันจะจบประมาณวันที่ สามสิบ พฤศจิกนะครับ ก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปีหน้าจะเป็นตารางเดียวกันไหมนะ แต่ว่าขออ้างอิงจากตรงนี้ก่อนละกัน ก็ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้นะครับว่าทาง เกมที่ลงขายบน Epic เนี่ยมีมีหลายเกมที่เป็น Exclusive ก็คือลงเฉพาะ Epic เท่านั้นนะครับ Steam ไม่มี เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ โอเคครับอ่า Epic นะครับ เปิดหน้าจอ Black Friday ด้วย Far Cry หก นะฮะ ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ผมหลังหักไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> ยังเล่นไม่จบเลยนะ ลดแล้วนะฮะ โอ้โห แม่ง ไหนดูซิเกมออกมาจริงๆคะแนนมันค่อนข้าง มันไม่ได้ดีอ่ะ เออเนี่ยมันออกมาเมื่อเดือนตุลานะครับเนี่ยลดละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลดเยอะชิบหาย <laughs> ผมโดนไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะฮะ Kena อันนี้เป็น Exclusive เฉพาะ Epic Game Store นะครับ ก็ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกมนี้ภาพสวยมากนะฮะ เดี๋ยวผมผมอยากเล่นเหมือนกันนะ นี่ผมใส่ wish list ไว้แล้วนะฮะ Rider Republic อันนี้ของ Ubisoft นะฮะ ออกมาประมาณกลางๆปีเนาะ อ่า ถ้าผมจะไม่ผิดออกมา เนี่ย โอ้ ไม่กลางปีนี้ออกมาปลายเดือนตุลานั่นเองนะครับ ลดแล้วครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าอะไรนะครับ ถ้าลดขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าตัวเกมอาจจะขายไม่ดีนะฮะ Back four Blood อันนี้ก็ออกพร้อมๆกับใกล้ๆกับ Rider Republic เลยนะ ออกประมาณ อ่า นี่ครับ อ่า สิบสอง ตุลานะฮะ <laughs> ราคาไม่หนีกันเท่าไหร่เลยนะฮะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครคิดจะสอยนะครับ ผมบอกเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากนะครับ ผมก็พันนิดๆเองนะฮะ แต่ว่า จากใจคนที่ซื้อมาในราคา Day one นะครับ ผมจะบอกว่าราคาที่เหมาะสมที่สุดคือราคาที่ไม่ถึงพันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ รอให้เยอะกว่านี้ก่อนเราค่อยซื้อก็ยังได้นะฮะ คุ้มกว่านะเชื่อผมนะฮะ จากคนที่เจ็บมาก่อนนะครับ อ่า Crysis Remaster Trilogy นะฮะ ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้มันน่าจะมารวมสามภาคนะ ไอ้สี่ด้วยนะฮะ มันมี Warhead Crysis หนึ่ง Crysis Warhead แล้วก็สอง สาม นะฮะ ก็รวมกันอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะ ก็ไม่แพงนะฮะ Humankind ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่ผิด Steam ก็ลดใกล้กันนะ เดี๋ยวขอเปรียบเดี๋ยวไปเปรียบเทียบที่หลังนะครับ World War Z อันนี้เป็น Exclusive Epic อีกเช่นเคยลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ สี่ร้อย กว่าบาท Conan Exile อันนี้ Steam ก็มีนะฮะ น่าจะลดไม่ต่างกัน Darkest Dungeon ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เกมนี้ก็ดีแต่ผมไม่เล่นนะฮะ ไม่ใช่แนว Red Dead Redemption ลดครึ่งราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Hitman สาม ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะนะฮะ ถัดมา เอาอันนี้เกมฟรีนะฮะ จี ที เอ ห้า Premium Edition นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดใกล้กันเลยนะครับ ก็ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะฮะ Borderlands ลด เจ็ดสิบห้า ภาคสามนะ ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดเยอะนะ <laughs> หลายปีแล้วแหละ ไม่แปลกเลยนะฮะ Assassin's Creed Valhalla อย่างผมยังเล่นไม่จบเช่นกันนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อย นะฮะ Eternal Surrender นะฮะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าไม่เคยเล่นนะครับ Chivalry นะฮะ อ่า ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Ghost Recon Breakpoint ลด แปดสิบห้า นะฮะ เกมเก่าแล้วแหละนะครับ Mecha Warrior <laughs> เห็นนี่นึกว่า Pacific Rim นะฮะ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Horizon Zero Dawn ลดครึ่งราคา โอ้แผลลดเยอะนะ ผมซื้อผม ผมมีแล้วแหละ แล้วผมยังเล่นไม่ ยังไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับภาคแรกนะฮะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ลดครึ่งราคานะครับ พังแล้วก็ยังกูไม่ ยังซ่อมไม่ได้นะฮะ <laughs> ถัดมาครับ อันนี้อะไร Void Train เกมนี้ไม่รู้จัก Godfall นะฮะ เกมไม่ค่อยจะดีนะฮะ สามร้อยกว่าบาท ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อย นะ เหลือ สามร้อย กว่าบาทนะฮะ นี่อะไรเนี่ย อ่า Void Train ขอดูนิดนึง ไม่เคยรู้เลยเกมอะไรเนี่ย อ่า เกม เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย เฮ้ย เอฟ พี เอส นะฮะ น่าจะกึ่งกึ่ง ภาพออกแนวการ์ตูนนิดนึงนะ Play Solo or Four Player อ่า อันนี้ผมกังวลนี้เพราะว่าผมเป็นสายเนื้อเรื่องนะ เจออย่างนี้เข้าไปอาจจะไม่ดี อาจจะไม่ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ไหนดูซิ อ่า น่าสนใจมากครับ ผมขอใส่ wish list อุ๊ย ไม่เอ้ย ขอใส่ wish list ไว้ก่อนนะฮะ น่าสนใจมากสำหรับเกมนี้นะ นี่ add to wish list นะฮะ อ่า Witcher สาม ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกับ Steam ให้ดูว่าใครลดเยอะกว่ากัน โอเค Browse full catalog นะฮะ มาดูเลยนะฮะ ดูซิ Battlefield ลดนี่ผมถีบเลยนะ <laughs> ผมคง refund ไม่ได้แล้วแหละ เราซื้อไปเยอะ Undungeon ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เกมอินดี้เยอะมากนะครับ The Rune King อันนี้อ่าเพิ่งออกนะ ไม่แปลกเลยที่ยังไม่ลดนะครับ Surviving Aftermath นะฮะ The Last Stand Aftermath นะฮะ ไม่รู้จักเกมนี้เลยฮะ เกมอะไรวะ อืม อ๋อ เป็นมุมมองบุคคลด้านบนนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อน ผมขอดูหน่อยว่ามันเป็น real time หรือเป็น turn based นะ โอ้ real time นะ เฮ้ย เกมนี้น่าสนใจนะเนี่ย อ่ะ ขอใส่ wish list ไว้ก่อนนะครับ สามร้อยกว่าบาท เป็นเกมแนวที่ผมชอบนะ เกมเกมถล่มซอมบี้นะฮะ อ่า น่าสนใจ น่าสนใจ Valorant นะฮะไอ้มาพร้อม Chamber เลยนะฮะ Rune King Surviving Aftermath เนี่ยอันนี้มันต่างกับ Last Stand ยังไงวะ อ๋อ อันนี้จะเป็นสร้างบ้านนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็สู้กับสัตว์ประหลาดนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลมากกว่านี้ก่อนนี่ยังเป็น Early Access อยู่เลยนะ เท่าที่ดูเนี่ย มี road map ให้ดูด้วย เนี่ย โอ้โห มีอัปเดตแบบไอ้นี่ อันนี้ wish list ไว้ก่อนนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ซื้อเร็วๆนี้นะฮะ ถ้าไม่ใช่แนวอาจจะเอาออกไปเลยนะครับ มีอะไรอีกเนี่ย โหยี่สิบสามหน้า ดูกันตาแตกเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห อะไรบ้างวันนี้ Guardian of the Galaxy อ่าอันนี้ฮะ Marvel Guardian of Galaxy นะ อันนี้ไม่ใช่แนวผมก็เลยผมว่าจะไม่เล่นนะครับผม ไม่เล่นไม่ลดถูกแล้วนะครับ <laughs> เกมงอก Second Extinction Early Access ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แสดงสงสัยไม่มีใครเล่นแน่ Rogue Lord นะฮะ น่าสนใจนั้นเนี่ย เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ Alan Wake Remaster อันนี้ผมขอใส่ wishlist ไว้ก่อนนะฮะ อ่า อยากเล่นอยู่เหมือนกันแหละ คือเล่นแล้วนะ แต่ว่าภาคแรกใช่ไหมภาคสองยังไม่ได้เล่นนะฮะ เอ้ Remaster ยังไม่ได้เล่นนะฮะ Tomb Raider อ่า อันนี้ของ ของอ่า Epic ไม่ลดนะ แต่ของ Steam ลดนะครับ โอเค มา สุดท้ายครับ เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบอ่า กันระหว่างสอง store นะว่า store ไหนลดเยอะกว่า คืออ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าอาจจะเปรียบเทียบได้ไม่ทุกเกมนะครับ เพราะว่า อ่า ผมผมเดาไว้อย่างนี้ว่าบางเกมเนี่ยอ่า Epic น่าจะลดเยอะกว่า และบางเกม Steam น่าจะลดเยอะกว่านะ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาขึ้นมาดูกันเลยนะครับ Epic Game Store นะฮะ อ่า ผมจะวางไว้นี่ไปขวานะครับ แล้วก็วัด Steam ไปด้านซ้ายนะฮะ นี่ นี่ แล้วก็ Epic Game นะฮะ มา เริ่มจาก Red Dead Redemption ก่อนก็ได้ อ่า Red Dead Redemption นะฮะ โอ้ลดท่า สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยเว้ยนะฮะ ถัดมานะครับอ่า อ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขอ อ่ะ เอามาไว้ตรงนี้นะฮะ Epic มันก็ซ้อนกันอยู่ดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูว่ามีอันไหนที่มันพอ พอเอามาถูไถกันได้ อ่า Assassin's Creed อ่า เมื่อกี้นะฮะ เราไปดู Valhalla กันนะครับ Valhalla ลดเท่าไหร่ Valhalla Steam ไม่ขึ้นลดว่ะ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ผมรู้ละ นี่เทียบกันดีกว่านี่ดีกว่านะครับ จี ที เอ Grand Theft Auto ห้า นะฮะ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ใช่ไหม ลด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Epic Epic เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน นี่ Epic Game Store นี่อันนี้ลด สามร้อยห้าสิบสอง บาท ถ้าเทียบกับ อ่า Steam ถูกกว่านิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้เยอะแหละนะฮะ Ghost Recon Breakpoint อันนี้ลด แปดสิบห้า ไหน ลองดูซิ นี่เกมฟอร์มยักษ์นะ Ghost Recon Breakpoint Con มีปะ ไม่ขึ้นนะครับ Ghost Recon Breakpoint ไม่ขึ้น อ่ะ ลองดู Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด มีปะ ไม่มีนะฮะ <laughs> ทำไม Steam มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมดู library ผมดิ คือมีแน่นอนอ่ะ library นะฮะ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วก็ต้องดู อ่า หน้า store นะ store page นะครับ อ่า Store page ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดเก้าเก้าจุดห้า นะฮะ อ่า อันนี้ อ่า Epic ลดเยอะกว่านะครับ ผมลดนี้ แปดเจ็ดห้า ใช่ไหม อันนี้ แปดเก้าเก้าจุดห้า นะครับ อ่า Epic ลดเยอะกว่า อ่ะ ลองดู Horizon Zero Dawn กันบ้างนะครับ อืม รู้สึกผมก็ซื้อในนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันในหน้า store เลย Horizon Zero Dawn นะ Store Page ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบ จริงๆ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ปัดขึ้นนะฮะ โอเค อันนี้ Steam ก็ถูกกว่าเหมือนกันนะครับ อ่า Epic อยู่ที่ สามร้อยเจ็ด บาทนะครับ ถัดไป The Witcher Wild Hunt อ่า The Witcher Wild Hunt นะฮะ เดี๋ยวขอดู ขอดูอันที่ อ่า นี่นี่นะฮะ อ่า แฟรนไชส์ดังๆ อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ The Witcher Wild Hunt อันนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองร้อยเจ็ดจุดเก้าเก้า คือประมาณ สองร้อยแปด บาทนะครับ Epic Epic สองร้อยเจ็ดสิบหก Epic แพงกว่านะครับ อ่า นี่ สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อันนี้ อ่า สองร้อยเจ็ดจุดเก้าเก้า สองร้อยแปด นะฮะ Steam ถูกกว่านะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าหลายเกมนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ย ถ้าอยากได้ราคาถูกเนาะ แนะนำ Steam นะฮะ Steam ถูกกว่าเยอะเลยนะฮะ หลายเกมนะครับ ไหน อ่ะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมดู Back four Blood เด้ ผมว่ามันน่าจะ น่าจะลดอยู่นะ เพราะว่ามัน มันในนี้กับ เออ ไม่แน่ใจ ไอ้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่า Developer น่าจะมีปัญหากับวาวอยู่นี่ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ อ่า ร้อย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะฮะ อ่า อันนี้ลดเท่ากันนะครับ ไม่ได้ลดเยอะกว่ากันเท่าไหร่ Red Dead อันนี้ก็เท่ากัน ใช่ เมื่อกี้ดูละ โอเค ก็นั่นเป็น Steam อ่า เรามาดู นั่นก็เป็น อ่า Black Friday ของ Epic Game Store นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมเปรียบเทียบดูแล้ว อ่า Epic ค่อนข้างจะถูกกว่านะ อย่างไรก็ตามนะครับ มีเวลา จนถึง ถ้าคลิปนี้ออกนะ ก็คือน่าจะมีเวลาอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบ Black Friday ของ Epic Game Store เนาะ ใครอยากได้อะไรก็เชิญนะครับผม ก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ